สวัสดีครับ ผมทันตแพทย์กิติพงศ์ บูรณะโสภณ เป็นทันตแพทย์เฉพาะทางสาขาทันตกรรมบูรณะและทันตกรรมตกแต่ง รวมถึงเป็น Certified CEREC User ครับ หลายๆคนคงมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฟันแตก ฟันร้าว หรือว่าฟันที่ผุขนาดใหญ่จนกระทั่งคุณหมอบอกว่าอุดไม่ได้แล้ว หรือเป็นฟันที่รักษารากฟัน หรือเป็นฟันที่เป็นรากฟันเทียม แล้วคุณหมอแนะนำว่าจะต้องทำการครอบฟัน สำหรับครอบฟันนะครับมันคือการบูรณะชนิดหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นการหุ้มรอบซี่ของฟันนะครับโดยถ้าเป็นฟันธรรมชาติเนี่ยคุณหมอก็จะกรอฟันในทุกมิติเลยรอบซี่เลยนะครับหลิมฟันให้เล็กลงแล้วก็พิมพ์ปากส่งแลบและแลบก็จะทำครอบฟันแล้วก็กลับมาครอบบนฟันที่กรอเอาไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปัญหาของครอบฟันเวลาคนได้ยินรู้สึกว่าทำครอบฟันเนี่ยมันดูน่ากลัวเพราะว่ามันจะต้องมาสองครั้งนะครับมีการกรอฟันรอบซี่ครั้งหนึ่งพิมพ์ปากแล้วก็ใส่ครอบชั่วคราวแล้วก็กลับบ้านแล้วก็อีกเจ็ดวันถึงจะกลับมาใส่ครอบฟันอีกทีหนึ่งซึ่งปัญหานี้อาจจะเป็นปัญหาในบางคนนะครับเช่นคนที่อาจจะต้องเดินทางบ่อยๆไม่มีเวลากลับมาใส่เป็นชาวต่างประเทศซึ่งมาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ต้องกลับแล้วซึ่งในปัจจุบันนี้เรามีทางออกเราสามารถทำ one day crown ได้ ครับคือการทำครอบฟันให้เสร็จภายในครั้งเดียวด้วยการใช้เทคโนโลยีของ แคด แคม ในการสแกนฟันที่เรากรอไว้แล้วนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลการสแกนไปที่เครื่องมิวนะครับแล้วก็สามารถจะมิวครอบฟันให้เสร็จภายในเวลาประมาณไม่เกินสองชั่วโมงครับเราก็จะได้ครอบฟันกลับมายึดบนฟันที่เรากรอไว้แล้วภายในวันนั้นเลยเพราะฉะนั้นด้วยวิธีนี้เนี่ยจะทำให้คนไข้ไม่จำเป็นต้องใส่ครอบฟันชั่วคราวนะครับก็จะเหมาะสำหรับคนไข้ที่เวลาน้อยหรือว่าคนไข้ที่จะต้องมีการเดินทางบ่อยๆก็อาจจะเลือกทำครอบฟันโดยการใช้เทคโนโลยีของ แคด แคม มาช่วยครับ ครับสำหรับปัจจัยที่เราจะเลือกว่าเราจะทำ One Day Crown ที่ไหนนะครับอันที่หนึ่งต้องเป็นสถานที่ซึ่งมีความพร้อมในด้านเทคโนโลยีและเครื่องมือที่ทันสมัยครับอันที่สองคือต้องได้พบกับคุณหมอที่มีประสบการณ์ในการออกแบบครอบฟันนะครับเพราะว่าการออกแบบครอบฟันใน One Day Crown เนี่ยเป็นการออกแบบในคอมพิวเตอร์นะครับคุณหมอจะต้องมีความละเอียดในการใช้หรือการวาดเส้นขอบต่างๆนะครับเพื่อจะให้ได้คุณภาพของครอบฟันที่ดีที่สุดก็ได้รับความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับการทำครอบฟันให้เสร็จภายในวันเดียวหรือ One Day Crown แล้วนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอย่างไรหรืออยากจะมีความรู้เกี่ยวกับ One Day Crown มากขึ้นอย่างไรเดี๋ยวเราลองติดตามชมกันนะครับ